พิซซ่าไข่อร่อยๆมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีไข่ไก่ ปูอัด ฮอทดอก เห็ด ชีส ซอสมะเขือเทศ มายองเนส ซอสพิซซ่า ต้นหอม แป้งข้าวโพด นม ผงฟู ผงออริกาโน่ น้ำเปล่า วัตถุดิบหลักๆก็จะมีแค่นี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะหนึ่งก็จะนำเห็ดที่เราหั่นไว้ค่ะ ไปผัดกับเนย แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย อบจนกระทั่งเห็ดสุกนะคะ จากนั้นเราก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นการผสมแป้งค่ะหนึ่งจะใช้แป้งข้าวโพด3ช้อน ผงฟูเล็กน้อย ใส่น้ำคนให้ละลายนะคะ จากนั้นก็ใส่นมของคาร์เนชั่น ตอกไข่ไก่สดใส่ไป3ฟองค่ะ ตีผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ปูอัดและฮอทดอกลงไป ผสมให้เข้ากัน ละลายเนยในกระทะแล้วก็เททุกอย่างลงไป ใส่ไปในกระทะนะคะ โรยหน้าด้วยชีสและตกแต่งด้วยเห็ดที่เราผัดสุกไว้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝากระทะทิ้งไว้ รอจนกระทั่งแป้งของเราเริ่มเซตตัวนะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านบนไปไว้ด้านล่างนะคะ หนึ่งจะทาซอสพิซซ่าก่อนค่ะ ตามด้วยซอสมายองเนส ทาให้ทั่วแผ่นนะคะ จากนั้นก็นำปูอัด ฮอทดอก ชีส เห็ดต่างๆนะคะ มาโรยค่ะ ปิดฝากระทะอบไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อชีสของเราเริ่มละลายนะคะ หนึ่งก็จะนำซอสมะเขือเทศของโรซ่าค่ะ กับมายองเนสนะคะ มาบีบตกแต่งหน้าพิซซ่าของเราอีกรอบนึง จากนั้นก็ปิดฝาอบต่อไปอีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งจะใช้ไฟกลางๆ ค่อนไปทางเบาอะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงพิซซ่าของเราจะไหม้ได้นะคะ เมื่อพิซซ่าของเราสุกดีแล้วค่ะ หนึ่งก็จะใส่ต้นหอมโรยด้วยผงออริกาโน่ ตอนนี้พิซซ่าของเราพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานนะคะ ลองใช้ตะหลิวแซะดูข้างๆค่ะ ไม่ติดกระทะเลย แล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูพิซซ่าของหนึ่งนะคะ ใช้กระทะใบเดียวก็ทำพิซซ่าได้ และที่สำคัญนะคะ พิซซ่าของเราอร่อย เครื่องแน่นๆ เน้นๆค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้วค่ะเมนูพิซซ่าของหนึ่งนะคะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดู สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ